สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่มีความสวยงามอีกพันหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ น้องจะมีความสะอาดคล้ายกับควีนค่ะ เนี่ยค่ะ สีบนใบแล้วก็ลักษณะใบของเธอจะสวยค่ะ จะออก บนพื้นใบเนี่ยจะมีสีนวลนิดๆ แล้วก็เธอมีชื่อว่าสิริมงคลค่ะ เนี่ยค่ะ ใบของเธอมีป้ายแดงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยฮาร์ฟฮาร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะ ความฮาร์ฟของเธอเนี่ยจะมีสีแดงมาจากก้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จากแดงมาจากก้านเลยค่ะ แม้แต่ใบที่ ป้ายแดงนิดๆนี่ก็ก้านเธอก็แดงค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูรายละเอียดของเธอกันค่ะ ความสวยของเธอไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูลักษณะใบของเธอนะคะ บนพื้นใบเนี่ยจะเป็นสีขาวนวลค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีสีเขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะ ปะปลายอยู่บนใบเนี่ยค่ะ สวย แล้วก็มีขอบของใบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับ เนื้อของใบค่ะ ที่จะมี พื้นสีขาวแล้วก็มีสีเขียวมิ้นท์เนี่ยค่ะ อยู่ปะปลายค่ะ เนี่ยค่ะ โดยเส้นนอก ขอบของใบนอกสุดเลยเนี่ยจะเป็น เนื้อของใบก็คือสีขาวนวลค่ะ ปลายของใบเนี่ยจะเป็นปลายแหลมค่ะ เนี่ยค่ะ ใบของเธอจะอ้วนๆแบบรูปไข่อะค่ะ เนี่ยค่ะ อ้วนรูปไข่ โดดเด่นตรงป้ายนี่แหละค่ะ ป้ายแดงค่ะ ป้ายแดงฮาร์ปค่ะ เนี่ยค่ะ จะทำให้สี ของเธอสะดุดตามากขึ้นค่ะ มาดู ใต้ใบของเขาค่ะ ตรงที่กัดสีเนี่ยค่ะ จะเหมือนด้านบนค่ะ เพียงแต่สีจะซีดค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วน พื้นสี ขาวนวลกับ ลายเขียวมิ้นท์เนี่ยจะเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่จะซีดค่ะ มาดูต้นของน้องเนี่ยก็จะเป็นกาบค่ะ มีลักษณะเป็นกาบ แล้วก็มีร่องค่ะ เนี่ยค่ะ มีร่อง ไอ้ส่วนที่ กัดสีแดงเนี่ยค่ะ ก็จะมีสีแดงตั้งแต่กาบขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็ก้านของเขาก็เป็นลักษณะกลมค่ะ เนี่ยค่ะ ก้านกลมค่ะ เนี่ยค่ะ สวย สวยเด่นด้วยพื้นที่ขาวนวลสะอาดตานี่แหละค่ะ แล้วก็ตัดด้วย ลักษณะลวดลายของใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์ป่าปลายอยู่บนใบค่ะ แล้วก็ เนื้อใบเนี่ยค่ะบนใบเนี่ยจะเป็นร่องค่ะเนี่ยค่ะเป็นร่อง เป็นร่องๆแล้วก็มี เส้นก้างปลาเนี่ยค่ะเส้นก้างปลานี่ก็จะเป็นสีนวล เล็กๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นร่องค่ะ ระหว่างเส้นก้างปลาเนี่ยก็จะมี สีเขียวปะปลาย สลับกับ เนื้อของใบคือสีขาวนวลเนี่ยค่ะ อยู่ทั้งใบค่ะ สวย ค่ะทำให้ใบของเธอโดดเด่นโดยเฉพาะ ที่มากัด แดงหรือว่าป้ายแดงอีกเนี่ยค่ะ ยิ่งทำให้เธอสวยมากขึ้นค่ะ ลักษณะกอก็อย่างที่เห็นคือน้องเป็นกาบค่ะ มีก้าน เป็นสีขาว ส่วนที่ ป้ายแดงนี่ก็จะแดงมาตั้งแต่ก้านเลยค่ะแล้วก็ ส่วนที่ใบที่ไม่กัดไม่ป้ายแดงก็จะเป็นสีขาวนวลเนี่ยค่ะเหมือนพื้นของใบค่ะ เนี่ยค่ะจะสวย ค่ะ มาดูด้าน วัสดุปลูกค่ะวัสดุปลูกทางสวนก็จะใช้เนี่ยค่ะ วัสดุปลูกก็จะใช้ วัสดุปลูกจะเน้น ระบายน้ำได้ดีโปร่งระบายน้ำได้ดีแล้วก็ วัสดุที่ใช้ก็จะมี กาบมะพร้าวสับแล้วก็ใบก้ามปูหมัก เพอร์ไลท์ค่ะผสมมูลไส้เดือน ผสมมูลไส้เดือนก่อนที่จะปลูกลงกระถางเนี่ยค่ะ แล้วก็การปลูกทุกครั้งเนี่ยก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับหรือบางครั้งก็จะใช้ถ่านทุบหยาบค่ะ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะการดูแลการให้น้ำก็ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งค่ะอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งถ้าวัสดุแห้งเพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ย อากาศแห้ง มีลมแรง ก็อาจจะเพิ่มจำนวนครั้งในการรดน้ำได้ก็มาคุยดูแล้วกันค่ะว่าถ้าวัสดุแห้งจนเกินไปเนี่ยก็เพิ่มจำนวนครั้งในการรดน้ำได้ค่ะ กระถางก็อย่าใช้ จะเน้นเสมอค่ะว่าไม่ควรใช้กระถางที่ ใหญ่เกินไซส์ของอโกลนีมามากนักเพราะว่าการใช้กระถางที่ใหญ่เกินไปเนี่ย จะทำให้ใช้วัสดุปลูกที่มากขึ้น การอุ้มน้ำก็จะอุ้มน้ำมากขึ้น ก็ทำให้เกินความต้องการของอโกลนีมาที่เอาไปใช้ประโยชน์ค่ะอาจจะเป็นผลเสียกับระบบรากของเขาอาจจะทำให้รากเน่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การ กระถางอีกอย่างหนึ่งก็คือเน้นเรื่อง รูระบายน้ำรูระบายน้ำนี่ก็ควรจะ ห่างพอประมาณไม่ควรจะถี่เหมือนตะแกรงอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ เพื่อการระบายน้ำได้ดีแล้วก็ไม่อุดตันง่ายๆเพราะการใช้วัสดุปลูกเนี่ยรดน้ำมันเวลาผ่านไปมันย่อยสลายเนี่ยก็อาจจะทำให้ รูก้นกระถางเนี่ยอุดตันได้ค่ะ ก็มีอยู่ประมาณนี้การดูแลการให้น้ำแสงที่เหมาะกับอโกลนีมาทุกตัวทุกสายพันธุ์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอยู่แดดรำไรค่ะ น้องรับแสงแดดตรงไม่ได้ มันจะทำให้ใบไหม้ค่ะแต่ถ้า อยู่แดดตรงจริงๆเราไม่มีแดดรำไรให้ก็ควรมีสแลนพรางแสงให้ค่ะเอาเปอร์เซ็นต์สูงๆหน่อยค่ะเพราะว่าน้องจะ ให้สีที่สวย ใบไม่เสียประมาณนี้ค่ะ ก็การดูแลก็ไม่ยาก นักเพียงแต่เรารู้ให้รู้ว่า ไม้อโกลนีมาของเราตัวไหนต้องการน้ำมากตัวไหนต้องการน้ำปานกลางตัวไหนต้องการน้ำน้อยวัสดุปลูกก็ควรจัดให้เหมาะสมกับการใช้น้ำของเขาอะค่ะ ถ้าอย่างตัวไหนที่ใช้น้ำไม่มากก็จะใช้เป็นเพอร์ไลท์กาบมะพร้าวสับแล้วก็ ใบก้ามปูหมัก อัตราส่วนจะต่างกันค่ะตัวที่ใช้น้ำ ตัวที่ต้องการน้ำมากเนี่ยก็จะใช้ใบก้ามปูมากหน่อยค่ะใบก้ามปูอาจจะ2ส่วนกาบมะพร้าวสับ1ส่วนแล้วก็เพอร์ไลท์1ส่วน คำว่าอัตราส่วนในที่นี้ก็หมายถึงสมมุติว่า2 1 1อย่างเงี้ย2เราใช้ วัสดุหรือใช้ ถ้วยหรือกระถางหรืออะไรเป็นตัวตวงนะคะอัตรา2 1 1ก็คือ ใช้กระถางใบนั้นเลยค่ะตัก2ครั้ง ใบก้ามปูตัก2ครั้ง เพอร์ไลท์ตัก1ครั้งกาบมะพร้าวสับตัก1ครั้ง นั่นแหละคืออัตราส่วนค่ะใช้อะไรตักก็ใช้อันนั้นเลยค่ะไม่จำเป็นต้องไป ยุ่งยากเพราะการทำการเกษตรเนี่ย ไม่ต้องยุ่งยากค่ะสบายๆ หาความสุขในแต่ละวันกับต้นไม้ของเราก็ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ่านที่ เอามาใช้ทุบรองก้นกระถางเนี่ย ถ้ามันปนมากมากมากเนี่ยก็จะเอามาผสมปลูกค่ะ เห็น ผู้ใหญ่บอกมาว่า เนี่ยถ่าน ที่มันชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะมันสามารถที่พวกป้องกันเชื้อราจากวัสดุปลูกได้ ก็ไม่ทิ้งค่ะป่นมากๆเนี่ยเอาไปรองก้นกระถางไม่ได้ก็เอามาผสมปลูกค่ะ ก็ไม่ได้ใส่เยอะใส่แค่พอผสมปลูกว่า เอามาใช้ประโยชน์ทุกส่วนที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทิ้งให้เปล่าประโยชน์ค่ะ แล้วก็มองว่ามันเป็นประโยชน์กับต้นไม้เราด้วยก็เอามาใช้ค่ะ การให้ปุ๋ยพวกธาตุหลักธาตุรองนี่ก็จำเป็นค่ะ ก็ ที่สวนก็จะมีธาตุรองก็เอามาผสมน้ำฉีดพ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ดูแล้วว่าพอใช้ไปเนี่ยใบแล้วก็ ลำต้นเขาดูแข็งแรงดูสมบูรณ์ ก็ใช้อะค่ะแต่ว่าจะใช้ไม่มากก็ ขอแค่สม่ำเสมอค่ะ ก็ธาตุหลักพวกนี้ก็จะเป็น สูตร13 13ค่ะ ละลายช้าสูตร3เดือน 3เดือน6เดือนแล้วแต่ค่ะแต่ว่าธาตุรองเนี่ยให้แน่ๆค่ะ ก็ ทำให้เขาสวยงาม ทำทุกวิธีทางอะค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องพวกแมลงพวกหนอนที่จะมารบกวนนะคะก็ต้องพยายามดูแลเขาค่ะ ถ้าผิดปกติหรือว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ดูน้องเขาเฉาๆก็รีบมาสังเกตดูเลยค่ะ มีถ้าเฉาๆก็ดูที่ระบบรากดูที่กระถางดูที่วัสดุปลูก อุดตันไหมอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าอุดตันก็รีบแก้ไขเลยค่ะเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ แล้วก็ ดูว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนวัสดุปลูกเขาแล้วอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะดีขึ้นค่ะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ดูว่าเขาเน่าแน่ๆรากเน่ารีบตัดโคนเลยค่ะ รีบตัดโคนแล้วก็ เอามา ทำในการชำใหม่ปลูกใหม่ค่ะ อย่าไปทิ้งค่ะเสียดายก็พยายามกู้ชีวิตเขาอะค่ะ แต่ถ้ามัน เราแก้ไขถูกทางเนี่ยมันก็จะดีขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสนอคลิป สิริมงคลไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆเห็นว่า ข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ทางสวนจะมีคลิป ไม้มงคลให้ชมเรื่อยๆค่ะ เพื่อไม่ให้พลาด ก็เป็นกำลังใจกับคนทำคลิปด้วยค่ะ ฝากสวนอุไร สวนไม้มงคลไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ